สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับแล้วก็วันนี้ผมมีภารกิจนะฮะ จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาได้มาออกรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมจะสัมภาษณ์ทำไมเขาถึงเลือกที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมสวัสดีครับพี่มงคล
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่มงคลน่ะมาออกรถรุ่นอะไรครับพี่
แคมรี่ครับ
โตโยต้าแคมรี่นะฮะพี่มงคลเนี่ยเดินทางเข้ามา
แคมรี่ครับ
ดูรถมือสองที่โตโต้คาร์เนี่ยกี่ครั้งละ
ผมเดินทางมาแค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับผม
ตัดสินใจที่จะซื้อเลย
แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยครับผม
ทำไมพี่ต้องตัดสินใจซื้อเลย
ผมรู้สึกว่าผมชอบนะที่เนี่ยพนักงานบริการดีเอกสารไวอย่างผมซื้อมาอาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับอาทิตย์เนี้ยผมได้รถละ
ครับพี่ ครับ ครับผม อ๋อรวดเร็วนะครับพี่นะครับแล้วก็พี่มงคล
เรียบร้อยแล้วใช่ครับผม ครับ
ผมอยากถามพี่มงคลว่าพี่มงคลรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับพี่
สื่อออนไลน์ไหนคือมีน้องน้องผมแนะนำมาที่นี่
อ๋อ
ผมก็แล้วเต็นท์ที่เนี่ยมีเยอะแล้วผมเข้ามาแล้วก็ถูกใจด้วย
ครับผม
ก็เลยดูที่นี่เลยเต็นท์เดียวเลยครับผม
โอเคนะครับผมพี่มงคลตอนที่พี่มงคลที่ตัดใจจะซื้อพี่มงคลได้ดูรถได้ลองขับแล้วหรือยัง
ครับ อ๋อได้ test หมดแล้วครับทุกอย่างโอเคเลยครับ
เรียบหมดแล้วครับเป็นไงบ้างพี่
โอ้ชอบครับรถกำลังเครื่องดีขับดีครับ
ครับผม ครับพี่มงคล
ทุกอย่างดีครับ
ครับผมพี่มงคล
ครับ
ผมอยากได้พี่มงคลกลับมาซื้อกันที่2ที่3ครับพี่อยากได้พี่มงคลมาเป็นฐานลูกค้าเก่า
ครับ ครับ
นะครับพี่เผื่อในอนาคตเนี่ย ผมจะได้บริการพี่ให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็อยากได้คำแนะนำจากพี่ว่า
ได้ครับได้
ให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวอธิบายนะครับพี่
ครับก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็คือเดี๋ยวผมจะเข้ามาซื้ออยู่แล้วผมเพราะผมก็ดูพวกรถเจ็ดที่นั่งอยู่เหมือนกันแต่แค่ว่า
อ๋อ
ตอนเนี้ยจะออกคันนี้ไปก่อนเอาไปใช้ทำงานก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับพี่มงคลครับผม
โอเคครับขอบคุณครับผม ครับ
ครับพี่มงคลอย่างสุดท้ายละ
ครับ
ทางโตโต้คาร์เนี่ยเขามีการประเมินด้วย
ครับ
นะครับเขาตั้งสโลแกนไว้ว่า
ครับ
โตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ
ครับ
จะผ่านในสายตาพี่มงคลหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าผ่านในสายตาพี่มงคล
ครับ
ยกไลค์ให้หน่อย
ได้ครับได้
นะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านยังให้แก้ไขปรับปรุงอยู่นะครับพี่ไม่ต้องยกนะครับโอเคเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่มงคลจะยกไลค์ให้ทีมงานของโตโต้คาร์หรือเปล่านะครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ยังนับ 1 2 3พี่เขายกนะครับ
ครับผม ได้ครับผม
โอเค ผมอาจจะพูดติดขาดพูดเลยบ้างต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่
ได้ ครับครับผม
โอเค 1 2 3ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากพี่มงคลครับในฐานะวันนี้ผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับพี่ขอให้พี่รับรถไปก็ขอให้
ครับ ครับ
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับก็ขอให้หน้าที่การของพี่รุ่งเรืองยิ่งไปนะครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ผมนิวโตโต้คาร์แล้วก็พี่มงคลวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผม